สวัสดีครับ พบกับพวกเรา Dark Family ครอบครัว Dark Dark วันนี้พวกเรามากางเต็นท์กันที่ Sun and Moon Boutique Campsite อยู่ที่อำเภอปากช่อง ค่าบริการลานกางเต็นท์ช่วงนี้ช่วงโปรโมชั่น ชวนเพื่อนแคมปิ้งที่ Sun and Moon มา สอง จ่าย หกร้อย บาท รับคูปองเงินสด หนึ่งร้อย บาท มา สี่ จ่าย หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท รับคูปองเงินสด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มา หก จ่าย หนึ่งพันห้าร้อย บาท รับคูปองเงินสด สองร้อยห้าสิบ บาท สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้นะครับ ทุกโปรโมชั่นฟรีอาหารเช้าและน้ำแข็ง เด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ปีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ และจะได้อาหารเช้าด้วยนะครับ ที่นี่มีสนามเด็กเล่นไว้ให้เด็กๆได้เล่นด้วยนะครับ ช่วงกลางวันอากาศจะร้อนแต่ก็มีลมพัดมาตลอด พอช่วงเย็นอากาศเย็นสบายเลยครับ พวกเรามาวันธรรมดา วันนี้ก็เลยเหมาลานเลยครับ ตอนเย็นบรรยากาศดีมากๆ ได้เวลาปาร์ตี้หมูกระทะกันแล้วครับ
ต่อไปเซตสองเซตสาม
คืนนี้ท้องฟ้าสีสวยมากๆเลย มีไฟส่องสว่างทั่วลานไม่น่ากลัวครับ สวัสดียามเช้าครับ เมื่อคืนอากาศเย็นนอนหลับสบายมากเลย แต่เช้านี้แสงแดดมาเร็วมาก เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวลานนะครับ ลานกางเต็นท์ที่นี่แบ่งเป็นสามโซน เดี๋ยวเรามาเริ่มที่โซน A กันก่อนเลยนะครับ โซน A จะอยู่ชั้นบนสุดของลาน อยู่ติดกับถนนด้านหน้าเลยนะครับ ด้านซ้ายมือจะเป็น เอ สี่ เอ ห้า และ เอ หก ครับ โซนนี้จะอยู่ใกล้คาเฟ่ พื้นที่กว้างขวางมากๆ ตรงนี้เป็น เอ ห้า นะครับ ตรงนี้เป็น เอ หก อยู่ติดกับคาเฟ่เลยนะครับ ด้านขวามือจะเป็นโซน เอ หนึ่ง เอ สอง และ เอ สาม ตรงนี้เป็น เอ สาม นะครับ ตรงนี้เป็น เอ สอง และตรงนี้คือ เอ หนึ่ง ครับ เอ หนึ่ง อยู่ติดกับร้านค้าเลยนะครับ มีอุปกรณ์แคมปิ้งให้เช่าด้วยนะครับ ขาดอะไรก็ติดต่อที่นี่ได้เลย โซน A ทั้งหมดก็มีเท่านี้ เพื่อนๆคนไหนชอบโซน A ก็ปักหมุดไว้เลยนะครับ ชั้นที่สองเป็นโซน B เดี๋ยวผมหาทางเดินลงก่อนนะครับ ลงตรงนี้เลยละกัน ใกล้ดี โซน บี หนึ่ง บี สอง และ บี สาม จะอยู่ใกล้ห้องน้ำนะครับ ก็คือบริเวณนี้ทั้งหมดเลย ถ้าเราเลือกโซน บี หนึ่ง บี สอง และ บี สาม สามารถจอดรถลงของตรงนี้ได้เลยนะครับ ทางเข้าอยู่ตรงนั้นนะครับ ขับเข้ามาได้เลย ลงของเสร็จก็จอดรถแถวนี้ได้เลยครับ หรือจะขับรถวนไปฝั่งนู้นก็ได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูโซน B กันต่อดีกว่า บริเวณนี้จะเป็น บี หนึ่ง บี สอง และ บี สาม นะครับ อยู่ใกล้สนามเด็กเล่น อยู่ใกล้ห้องน้ำ เดินสะดวกสบาย ถ้ามีเด็กๆมาด้วย ผมว่าโซนนี้เหมาะเลยครับ บี สอง อยู่ตรงนั้นนะครับ ส่วน บี สาม อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้เป็น บี สี่ นะครับ ลานด้านบนเป็น บี ห้า นะครับ อยู่ใกล้ทางเข้าออก ขนของลงสะดวกสบาย อืม บี ห้า ก็ส่วนตัวดีนะครับ ผมว่าดีเลย ไปดูโซนอื่นกันต่อดีกว่าครับ ถัดมาตรงนี้ก็เป็น บี หก นะครับ ตรงนี้เป็น บี เจ็ด ต่อมาก็เป็น บี แปด ตรงนี้เป็น บี เก้า นะครับ ตรงนี้เป็น บี สิบ พื้นที่กว้างขวางมากๆ ตรงนี้เป็น บี สิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้เป็น บี สิบสอง และ บี สิบสาม นะครับ ต่อมาก็เป็น บี สิบสี่ และ บี สิบห้า พื้นที่โซน B ทั้งหมดก็มีเท่านี้จบที่ บี สิบห้า นะครับ ใครชอบโซน B ก็ปักหมุดไว้ได้เลยนะครับ เดินมาก็เหนื่อยเหมือนกันนั่นเนี่ย หรือว่าผมแก่แล้วก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปดูโซน C กันต่อดีกว่าครับ เกือบลืม เดี๋ยวผมมีอะไรให้เพื่อนๆดูครับ นี่คือร้านใหม่ของที่นี่ครับ แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ฤดูหนาวปีนี้คาดว่าน่าจะเสร็จ วิวด้านนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะครับ ตึกนี้เป็นคาเฟ่และร้านอาหารนะครับ ปะ เดี๋ยวเราไปรีวิวโซน C กันต่อดีกว่า ด้านซ้ายมือเป็นที่วิ่งเล่นของน้องหมานะครับ เพื่อนๆที่พาน้องหมามาด้วยก็เอามาปล่อยวิ่งเล่นในนี้ได้เลย ตรงนี้คือพื้นที่ของโซน C เริ่มต้นที่ ซี ห้า นะครับ ตรงนั้น ซี หก และ ซี เจ็ด นะครับ ตรงนี้คือ ซี แปด ตรงนี้เป็น ซี เก้า นะครับ ตรงนี้เป็น ซี สิบ ตรงนี้คือ ซี สิบเอ็ด ทั้งหมดนะครับ มาเป็นหมู่คณะอยู่ตรงนี้ได้สบายเลยครับ บริเวณที่เรากางคือ ซี สิบสอง นะครับ และมุมนี้คือ ซี สิบสาม นะครับ กว้างขวางมากๆเลยครับ เดี๋ยวลงไปต่อ ซี หนึ่ง ถึง ซี สี่ กันเลยครับ อยู่ด้านล่างสุดของลาน ติดกับสนามเด็กเล่นคือ ซี หนึ่ง นะครับ ตรงนี้คือ ซี สอง นะครับ ตรงนี้เป็น ซี สาม นะครับ และสุดท้ายคือ ซี สี่ ครับ เพื่อนๆที่เลือกกางเต็นท์โซนนี้ ก็สามารถขับรถเข้ามาจอดลงของตรงนี้ได้เลย ผมลืมบอกไปอีกหนึ่งอย่าง ที่นี่มีรถเข็นให้ใช้ด้วยนะครับ มีจอดอยู่ทั่วลานเลย ห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้นะครับ แต่กำลังปรับปรุงอยู่ ตรงนู้นก็คือลานใหม่ เดี๋ยวเสร็จแล้วเจอกัน ลานกางเต็นท์ทั้งหมดก็มีเท่านี้ ชอบตรงไหนก็ปักหมุดไว้เลยนะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน รถยนต์สามารถวิ่งวนรอบลานได้เลยนะครับ ตามทางนี้เลย เดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำฝั่งนู้นดีกว่า ฝั่งนี้ปิดปรับปรุงเข้าไปดูไม่ได้ มาเดี๋ยวผมพารีวิวห้องน้ำแล้วกัน ก็ฝั่งนู้นห้องน้ำปิดปรับปรุงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารีวิวห้องน้ำฝั่งนี้แล้วกัน มาก็ตรงนี้จอดรถได้ลงของได้มีรถเข็นนะครับผม มีที่ทิ้งขยะให้แล้วก็ ที่ล้างจาน ผมบอกเลยว่ามีเยอะมากครับผม ไม่ต้องรอแน่นอน เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องน้ำกันดีกว่าครับก็เดี๋ยวไปห้องน้ำหญิงเลยแล้วกัน ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า วันนี้ เราเหมาลานนะครับ ไม่มีใครเลยนอกจากเราเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตเข้าไปรีวิวห้องน้ำแล้วกันนะครับ ก็เป็นห้องน้ำหญิงนะครับผม นี่เข้ามาก็อย่าลืมเปลี่ยนรองเท้าด้วยนะครับเพื่อความสะอาดนะฮะ เดี๋ยวดูห้องเนี่ยเปิดได้ไหมอ่าเขาปิดนะครับ เข้ามาก็จะมีอ่างล้างหน้านี่ อ่างล้างหน้ามีเยอะมากมีกระจกให้นะครับผม อ่า มีกระจกให้ มีที่วางของให้ด้วยนะครับนี่ห้องน้ำเรามาดูห้องน้ำกันดีกว่าครับ นี่ โอ้ห้องน้ำกว้างเลยฮะ เออ มีชักโครกนะครับผมโอ้นี่มีกระดาษชำระให้ด้วยนะฮะมีที่ฉีดก้น นี่ เดี๋ยวเรามาดูน้ำกันดีกว่า ดูซิ น้ำแรงไหม อุ้ยแรงใช้ได้ครับ โอ้น้ำแรงไม่กระจายด้วยนะฮะ โอเค ถือว่าโอเคเลยนะฮะ อืม เหมือนกันทุกห้องไหม อ๋อน่าจะเหมือนกันหมดทุกห้องนะครับ ก็เป็นชักโครกนะครับผม แต่เป็นพื้น ปูนธรรมดานะครับอันนี้ห้องน้ำชำรุดอ่ะเดี๋ยวผมดูห้องห้าแล้วกัน อ่าห้องห้าเจ้าหน้าที่เขาล็อกไว้นะครับ ก็ไม่ค่อยมีคนมาใช้ ก็ประมาณนี้ครับผมห้องน้ำหญิง สะอาดครับผมแล้วก็ห้องน้ำกว้างน้ำแรงใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำชายกันดีกว่า ห้องน้ำชายจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูน้ำนี้แล้วกัน อ้าว เออโอเคครับ ก็ ยังไงก็อย่าลืมอ่านกฎระเบียบด้วยนะครับ นี่ กฎระเบียบการกางเต็นท์ในแต่ละพื้นที่นะครับผม เรามาใช้บริการเราก็อย่าลืมอ่านกฎระเบียบด้วยนะครับ ห้องน้ำชายอยู่ฝั่งนี้นะครับผมห้ามสูบบุหรี่ในห้องน้ำนะครับ มีคนเข้าอยู่ ก็ มีโถปัสสาวะให้สามที่สำหรับผู้ชายนะครับผม ก็เหมือนกันนะครับเข้ามาก็อย่าลืมเปลี่ยนรองเท้าด้วยเพื่อความสะอาดนะครับผมห้องน้ำก็เหมือนกับผู้หญิงแล้วครับ มีที่อ่างล้างหน้าให้มีที่วางของให้มีกระจกนะครับผม
ห้องน้ำชายโอ้เหมือนกันฮะ มีฝักบัวนะครับผม มีที่วางของ ชักโครก แล้วก็กระดาษชำระ อ๋อผมลืมบอกไปห้องน้ำที่นี่ ปรับร้อนปรับเย็นได้นะฮะ โอ้โห น้ำแรงใช้ได้ครับผม ไม่ผิดหวัง ก็ประมาณนี้นะฮะ นี่ ห้องน้ำกว้างขวาง โอเคครับผม และนี่ก็คือห้องน้ำของลานกางเต็นท์ที่นี่ ส่วนด้านหลังลานกางเต็นท์ก็เป็น วิวภูเขาครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูวิวภูเขา โอ้โห นี่ครับประมาณนี้เลยฮะ อ่าถ้าเพื่อนๆเคยมาวัดป่าภูผาสูง เราจะเห็นยอดเจดีย์อยู่ตรงนู้นนะครับ นี่ ยอดเจดีย์วัดป่าภูผาสูงอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าใครเคยมาเที่ยววัดป่าภูผาสูง น่าจะคุ้นเคยดีนะฮะ เราเห็นแต่ยอดเจดีย์นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ลานกางเต็นท์ที่นี่ ข้างหลังก็จะเป็นวิวภูเขาเลยนะครับ นี่แบบนี้เลย
เดี๋ยวเราไปดูคาเฟ่แล้วก็ทานอาหารเช้ากันดีกว่าครับ บรรยากาศภายในคาเฟ่และร้านอาหาร เราต้องมาทานอาหารเช้าที่นี่นะครับ น้ำอัดลมและเครื่องดื่มมีตามนี้เลยครับ ได้เวลาทานอาหารเช้าแล้วครับ อาหารเช้าจะเป็นข้าวต้มหมู ขนมปังปิ้ง แล้วก็ผลไม้ครับ
เป็นวุ้น ว่า ขนมมันดูแบบ
นั่งทานอาหารเช้ากับวิวสวยๆข้างหน้า ฟินเวอร์เลยครับ ข้างๆคาเฟ่มีสวนดอกไม้ให้ถ่ายรูปด้วยนะครับ และคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ